น้องๆครับ เดี๋ยวเวลา 13 นาฬิกาตรงนะครับ เราจะเปิดส่วนต่อขยายนะครับ จากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุไปที่สถานีเคหะนะครับ ทุกคนพร้อมนะครับผม
ขณะนี้สถานีส่วนต่อขยาย N14 ถึง N17 พร้อมเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งที่สถานี N17 จะเปิดใช้แพลตฟอร์มฝั่ง Eastbound ด้านเดียวในการรับส่งผู้โดยสาร โดย EMU 51 จะเป็นขบวนแรกที่รับผู้โดยสารออกจาก N17 Eastbound
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ
5 4 3 2 1